สวัสดีค่ะ ตอนนี้นุ่นมาติดป้ายขายทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ซึ่งเพิ่งจะติดเสร็จไป ไหนๆนุ่นก็อยู่ที่หน้าบ้านของทาวน์เฮาส์ที่จะขายแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ ตามนุ่นมาเลย สำหรับทาวน์เฮาส์ที่นี่นะคะ มีทั้งหมด สี่ ยูนิตด้วยกันค่ะ ซึ่งขนาดของที่ดินนะคะ จะเริ่มต้นที่ สามสิบ ตารางวา ไปจนถึง หกสิบแปด ตารางวาค่ะ และหลังที่อยู่ข้างหลังนุ่นนะคะ บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่งเจ็ดสอง ขนาด หกสิบแปด ตารางวา ได้ขายไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเราจึงเหลือแค่ สาม ยูนิตนะคะ ซึ่งขนาดของที่ดินจะเริ่มต้นที่ สามสิบสอง ตารางวา ไปจนถึง หกสิบ ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยของทั้ง สาม หลังนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ มีขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ ซึ่ง location ของทั้ง สี่ หลังเลยนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพงค่ะ การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกมากๆเลยแหละค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังอยู่ใกล้กับตลาดสด อย่างเช่นตลาดเจริญเจริญ อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น พอเมนาดา หรือเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทาวน์เฮาส์สองชั้นนี้ขายเป็นแบบทาวน์เฮาส์เปล่าค่ะ นั่นหมายถึงว่าเหมาะกับคนที่ชอบการตกแต่งในสไตล์ของตัวเองค่ะ ในเรื่องของราคานะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะต่ำกว่า สอง ล้าน เป็นราคาที่น่าจับต้องมากเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะนัดแนะเพื่อเข้าชม สามารถติดต่อนุ่นได้ที่รายละเอียดด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวิดีโอหน้า นุ่นจะพาไปดูบ้านหรือคอนโดที่ไหน ต้องติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ